ครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยครับเดชคนเช่าพระนะครับ เมื่อวานนี้ต้องขอโทษ FC ด้วยครับผมเปิดพระแล้วก็ถ่ายคลิปลง ช่องเนี่ยเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่าเปิดพระไป คร่าวๆนะครับประมาณ15กล่องนะครับ15กล่อง แล้วก็ ส่งกลับเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ครับวันนี้เอา ใน15กล่องที่ได้เปิดไปเนี่ย มีแค่องค์นี้องค์เดียวครับ องค์นี้องค์เดียวเลยนะครับโอ้โห คือเป็นพิมพ์ที่ผม ตามหาด้วยเพราะว่าไม่ค่อยได้เช่าหาครับ แล้วเป็นเนื้อที่แบบว่า โหเนื้อวัดระฆังที่เป็นพระ สไตล์แบบ แก่ผงสมเด็จนะครับ โอ้โหมือสั่น เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะนี่เนี่ยครับเนี่ยครับ สมเด็จ พิมพ์ฐานแซม นี่ครับ อันนี้คือใบหูปะบา <laughs> มือไม่นิ่งครับ FC ขอโทษด้วยขอโทษด้วย อ่ะ หน้าอกของท่านเป็นร่องนะครับองค์นี้หน้าอกของท่านเป็นร่องนะครับ อ่ะตรงส่วนหน้าอกเนี่ยแยกกันอยู่นะนี่นะครับ แล้วก็มีเส้นแซมเส้นแซมเนี่ยไม่ได้เชื่อมนะครับ ชั้นบนเนี่ยไม่ได้เชื่อมกับฐานนะครับเส้นแซมคือเส้นแซมลอยๆขึ้นมา ส่วนเส้นแซมตรงกลาง อันนี้คือจะเชื่อมหัว นะครับหัวทั้งสองฝั่ง นะครับหัวฐาน นี่คือฐานชั้นกลางแล้วก็ชั้นล่างองค์นี้ ตันนูนนะครับไม่ใช่ตันแล้วก็เป็นร่องนะครับอันนี้ตันนูน ลองดูครับ ผิว คล้ายๆแตกลายงา นะครับผิวคล้ายๆแตกลายงา นี่ครับ วรรณะออกเหลืองนะครับ มวลสาร กลุ่มนี้ต้องใช้มวลสารกลุ่มนี้คือจุดแดงขององค์ท่านเนี่ย ตรงจุดนี้มาเป็นก้อน ไม่ได้แตกละเอียดเป็นก้อนเล็กๆนี่นะครับนี่นะ นี่คือเนื้อด้านนอกครับ นี่คือเนื้อด้านนอก แล้วลองมองจินตนาการเนื้อด้านในนะครับ เนื้อด้านในจะเป็นลักษณะแบบไหนคือถ้าจะดูเนื้อด้านในคือต้องดูตรงนี้นี่ตรงนี้ครับตรงนี้คือจะมีการยุบนะครับเป็นการยุบตัวอันนี้คือธรรมชาตินะครับพระไม่หักไม่ซ่อมครับองค์นี้ อ่ะโอเคครับอันนี้ FC จากกำแพงเพชรนะครับ ขอบคุณมากๆดูธรรมชาติขององค์ท่านนี่ครับ ติดไม่เต็ม เห็นไหมครับใบหน้าตรงนี้ แหว่งหายไปนะครับติดไม่เต็มนะครับ แล้วก็เกตเอียงออกไปด้านขวา ขึ้นจากเหนือเศียรของท่านไปด้านขวานะครับแต่ว่าตวัดโค้งงอไปด้านซ้าย สมเด็จพิมพ์ฐานแซม ของ FC กำแพงเพชรนะครับ รับเข้าโดยเดชคนเช่าพระนะครับแบ่งปัน FC องค์นี้นะครับผมแบ่งปัน FC นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยเพิ่งเปิดวันนี้ครับมาจาก FC นครปฐมนะครับ FC นครปฐมผมก็มีองค์นี้ไม่ใช่นะครับองค์นี้ไม่ใช่นะ ฐานแซมไม่ใช่นะเส้นได้ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่พระแท้นะ <laughs> ผมตอนแรกผมจะมาเปรียบเทียบกับบางขุนพรหม แต่ว่าของ FC ไม่มีบางขุนพรหมมานะครับ มีองค์ที่ลง ประมูลด้วยครับวันนี้ ผมอัดคลิปนี่คือเที่ยง6 นาทีนะครับ องค์นี้เป็นวัดระฆังนะครับเป็นพิมพ์คะแนน ไว้ให้ลูกหลานครับเป็น คะแนนพิมพ์เส้นด้าย นะครับ องค์นี้เป็นคะแนนพิมพ์เส้นด้าย ของหลวงปู่นาคปี 95 สภาพใช้มาครับสภาพใช้มา ไปพร้อมกรอบเลสนะครับ ด้านล่างจะเป็น คล้ายๆฐานด้านล่างเนี่ยจะเป็นร่องครับ จะเป็นเส้นบนกับเส้นล่างเชื่อมหัวเชื่อมท้ายกันนะครับตรงกลางจะเป็นร่อง อันนี้เป็นคะแนน พิมพ์เส้นด้ายนะครับฐานแต่ละฐานจะไม่มีฐานสิง เนื้อผิวงาครับเนื้อผิวงา ลองดูครับ เนื้อเกินอายุเพราะว่า ถูกใช้ขึ้นคอมาครับ เนื้อซึ้งครับเนื้อซึ้งเกินอายุ เนี่ยครับผิวงาผิวหนึบ ไปพร้อมกรอบเลสครับองค์ท่านจะบาง นะครับองค์ท่านจะบาง บางเท่ากับคะแนน อนุสรณ์100 ปีแล้วก็คะแนน อนุสรณ์118 ปีนะครับ ความหนาบางเท่ากัน ไม่หักไม่ซ่อมนะครับด้านหลังมีแตกลาย แตกลายลึกแตกลายลึก โอเคครับ คะแนนเส้นด้าย ไปพร้อมกรอบเลสนะครับ ราคาเริ่ม ราคาเริ่มนะครับ อยู่ที่หน้าโพสต์ครับราคาปิดก็อยู่ที่หน้าโพสต์ ไปพร้อมกรอบเลส ถ้าไม่มีปิดด่วนนะครับจะปิดช่วงเวลา 3 ทุ่ม 5 นาทีถึง 3 ทุ่ม 35 นาทีนะครับ โอเคครับขออนุญาต ไป ดูพระของ FC ต่อนะครับดูฐานแซม ผมจะดูฐานแซมคู่กันไปครับ แหวกม่านของ FC นครปฐมเป็นพระแท้นะครับเป็นพระแท้วังหน้า แต่ไม่ถึงยุคสมเด็จนะครับเป็นพระแท้วังหน้าไม่ถึงยุคสมเด็จลองดูนะครับ ลักนี้ก็คือเป็นลักคราบลักแท้เลยนะครับเป็นคราบลักแท้เลย เนื้อพระก็เป็นพระเนื้อแท้ ผมให้ดูเทียบกันกับ2องค์นี้นะครับ ผมให้ดู ฐานแซมก่อนนะครับ ผมให้ดูผิวฐานแซมก่อน นี่นะครับ ผิวฐานแซม นี่คือพระ ที่ต้องบอกก่อนว่าแก่ผงนะครับ มีแก่ผงแก่ปูนแก่น้ำมันนะครับองค์นี้ค่อนข้างจะแก่ผงพุทธคุณนะครับ เห็นไหมพอเลื่อนมาในผิวต่างกันนะครับ อันนี้คือ เนื้อผิวงาลายงาที่ เป็นพระ ยุค ช่วงนะครับผมใช้คำว่าช่วง ก่อนปี85นะครับก่อนปี85โอเคนะนี่คือเป็นสมเด็จแหวกม่านวังหน้านะครับ องค์นี้ ไปตัวผมยังไปไม่ได้ครับ แล้วก็องค์นี้นะครับ เทียบกับองค์นี้ก็จะความแตกต่างต่างกันอยู่ พิมพ์นี้ผมเคยได้อยู่นะแล้วก็เป็นเนื้อที่ลงรักแต่ว่าแบบนี้ยังไม่เก่าครับยังไม่เก่า นะครับ อันนี้แหวกม่านอันนี้ก็ยังไม่ชอบครับ ไม่ใช่ของหลวงพ่อกวยนะครับ อันนี้ หลวงพ่ออ้นนะครับอันนี้ก็ยังไม่ ชอบครับ อันนี้โอ้โห <laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ อันนี้ก็ยังไม่ชอบนะครับ คะแนน อันนี้ตัวผมยังไปไม่ได้นะครับแต่ถามว่าสะสมได้ไหมสะสมได้ครับเป็นพระยุคหลังนะครับพระยุคหลัง สะสมได้ อันนี้ก็ผิวใหม่ครับไม่เก่าต่างวัดนะเป็นพระออกต่างวัด ซุ้มกอเนื้อสมเด็จนะครับอันนี้ก็ไปไม่ได้ครับ แล้วก็ หลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวงเนื้อสมเด็จนะครับโอ้โหถ้า เทียบกับองค์ที่ผมมีอยู่นี่ ห่างไกลลิบลับนะ โอเคนะครับ <laughs> ชมองค์นี้เลยนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมเปิด15กล่องนะครับผมได้องค์เดียวเลย คือองค์นี้ ดูนะครับดู โอ้แบบ เห็นแล้วแบบคือผมเป็นคนที่ ตามหาสมเด็จพิมพ์ฐานแซม เนื่องจากว่าหลายๆท่านมีพิมพ์ใหญ่ติดตัวแล้วนะครับ ก็อยากได้เจดีย์ ฐานแซมนะครับไปไว้ เหมือนเขาเรียกว่าเข้าชุดนะครับเข้าชุดพิมพ์ของ สายวรคังบางขุนพรหมเลยนะครับ มีพิมพ์ใหญ่แล้วก็ต้องมีเจดีย์มีเจดีย์ก็ต้องมีฐานแซม ฐานแซมอกคุดฐานคูดโอ้โหประมาณนั้นครับ ผมได้ฐานคู่มาก่อนหน้านี้นะ แต่ว่าองค์นั้นแบ่งไปนะครับ แบ่งไปแล้วนะครับ พอแบ่งไปแล้วปุ๊บฐานแซมก็ มาแต่ว่าตามกันมาเนี่ยไม่ใช่ในระยะเวลาแค่ เดือน2เดือนนะครับโอ้โหห่างกันเกือบ ครึ่งปีอ่ะห่างกันเกือบครึ่งปี ดูเนื้อครับ องค์นี้มี การฝนขอบนะ องค์นี้นี่ฝนขอบนะครับ นี่ลักษณะการฝนนะครับ ฝนขอบแบบ เรียงไปเลยนะนี่เห็นไหมครับฝนขอบ เดี๋ยวผมพาไปส่องขอบนิดนึง เดี๋ยวโอ้โหถ่ายไปเอียงตามพระเอียงตามกล้อง ร่องรอยการฝนเนี่ย คือนี่ครับ เห็นไหมครับเห็นรอยคูดไหมครับ เนี่ย คือฝนใหม่กับฝนเก่าต่างกันนะครับ ถ้าฝนใหม่เนี่ยถ้าเป็นผ้าแท้อันนั้นคือลักษณะการฝนคือฝนเข้าเลี่ยม นะครับเราก็จะเห็นหลายองค์ครับที่ฝนแล้วเนื้อในจะเป็นเนื้องา ที่เป็นมวลสารจัดๆนะ อันนี้คือฝนมานู่นนะครับตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเพราะว่า คราบต่างๆ คุมร่องรอยของการฝนนะครับนี่ ฝนรับมุมแบบนี้ครับ แต่ก็ยังเห็นเป็นรอยคูดๆอยู่นะครับรอยคูดๆอยู่ นะฝนมุมด้านหลังเดี๋ยวให้ดูเนื้อด้านหลังนิดนึงครับ อันนี้คือคราบไขอายุครับ รอยย่นรอยที่เป็นรูนี่คือร่องรอยของมวลสารนะครับ มวลสารที่ผิวเนี่ยผิวพระหดนะครับ ไม่ได้เกาะกับก้อนมวลสารแล้วทำให้ก้อนมวลสารเนี่ยหลุดออกไป ถ้าอยากจะดูเนื้อจริงๆคือเนื้อในตรงนี้ครับ เพราะว่าพระองค์นี้ ไม่มีร่องรอยของการกระเทาะนะครับทำให้ มองเนื้อในท่านไม่เห็นนะครับก็เลยไม่ได้ส่องให้ FC ดูแต่ อยากจะให้ดูว่านี่แหละครับ กลุ่มเนื้อในที่ ก่อนหน้านี้นะ ตรงช่วงนี้ต้องมีนะครับแรกๆก็ต้องเห็นนะครับ เนื้อในจริงๆ จะไม่ใช่สีเหลืองแบบนี้นะ เนื้อในจริงๆคือ ออกขาวนวลๆนะครับ ขาวอมเหลืองนั่นแหละครับ อันนี้ผิวหน้าเนี่ยผิวหน้าช้ำๆเหลืองจัดๆมีก้อนมวลสาร จะบอกว่าบังเอิญนะครับ ไปอยู่ตรงดวงตาของท่านนี่ ตรง นี้จะเป็นร่องครับ ตรงช่วงหน้าอกของท่านจะเป็นร่องนะครับ หน้าตักของท่านนะครับ ให้ดูนิดนึง นี่ฐานแซมแต่ละแซมนะ เหมือนด้านซ้ายเนี่ย เหมือนด้านซ้ายตรงจุดนี้นะครับหัวฐานเนี่ยเหมือนขึ้นไปหา นะครับอันนี้องค์นี้นะเนี่ยปรากฏเห็นอยู่นะครับหัวฐานเหมือนขึ้นไปหา แต่ว่าจะขึ้นทั้งหมดไหมนะครับ ลองดูนะครับลองดูนะครับ ฝั่งนี้ก็เห็นลางๆนะครับเหมือนขึ้นมาแต่ว่า ขึ้นไม่เหมือน ไม่ถึงเส้นแซมนะ แต่ฝั่งนี้เห็นไหมครับ เหมือนขึ้นเหมือนหัวฐานสิงห์เลย นะครับ เนี่ยตรงนี้ครับตรงนี้ ส่วนฐานชั้นที่2นี่คือเชื่อมนะ เนี่ยครับขึ้นแบบเป็นสันเลย เนื้อผิวเผินก็เป็นสไตล์เนื้อหนึบนะ แต่จริงๆแล้วเนื้อท่าน ค่อนข้างจะแบบโหถ้าได้เห็นเนื้อในจริงๆนะครับ ผมว่า แก่ผงองค์นี้ โหมาแบบ หนาตึบก้อนเบ้อเร่อเท่อเลยนะครับ ความหนา ประมาณนี้ นะครับความหนาขององค์นี้นะครับ ถ้าเทียบกับสมเด็จ อย่างองค์นี้นะครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้พระแท้นะครับพระแท้เหมือนกัน อ๋อนี่ครับเห็นไหมความหนาของสมเด็จทั่วไปคือจะอยู่ราวๆประมาณนี้แต่องค์นี้ท่านจะ โอ้โหได้มาก้อนแบบ เต็ <laughs> มเปี้ยก้อนเต็มเปี้ยนะขอบคุณมากๆครับ เผื่อมีนะครับเผื่อมี นี่ เนื้อหาแบบนี้ครับ ไม่ต้องตรงพิมพ์ครับไม่ต้องตรงพิมพ์ ถ้ามีเนื้อแบบนี้ส่งมาให้ชมหน่อยนะครับ ไม่ต้องตรงพิมพ์เลย นะครับเนื้อลายงา ผิวเหมือนลายงาครับแต่จริงๆแล้วเนื้อท่านเนี่ยโอ้โห ต้องบอกก่อนว่า คลาสสิกคลาสสิก ฐานแซม